โห map เยอะจัดอะทุกคน <laughs> อะไรมันจะ map เยอะมากมายขนาด
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองแล้วตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันอีกแล้วเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะไปดูที่ตัว Daycare กันดีกว่าครับทุกคนว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการใส่สัตว์เลี้ยงไปทั้งหมด 6 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเราจะได้อะไรกลับมากันนั่นเองนะน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆ พี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเอง นั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ID เกม เติมเกมออนไลน์ item code และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง 11 บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ID เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องๆเลือกมากกว่า 8 กล่องเลยทีเดียว รวมไปถึงมี game pass rate 9ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy และ map Shindo Life ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ID เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ www.ขั้นเทพ.in.th ครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับน้องๆมันจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามาพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ทุกคนเขาบอกว่า Server Event Super Breaker ว่ะทุกคนเฮ้ยดูเหมือนกับว่าเราจะเจอซูเปอร์ครับน้องๆแต่ว่าไอ้ซูเปอร์นั้นมันอยู่ส่วนไหนของโลกวะทุกคน <laughs> พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันทุกคนในส่วนเจ้าตัว Daycare นะครับทุกคนมันจะอยู่ด้านขวามือของจุด spawn เลยนั่นเองนะฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่น่าจะพูดผิดแน่ๆเลยนะครับน้องๆจริงๆแล้วนะครับทุกคนเราเนี่ยสามารถทำการใส่สัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมดนะทุกคนประมาณ 10 ตัวกันนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราเนี่ยทำการเลือกใช่ไหมครับน้องๆมันก็จะถามเราว่าเรามั่นใจแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนเราก็สามารถทำการตอบได้นั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องๆเราเนี่ยได้ทำการใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแล้วเวลาเราทำการใส่เจ้าตัว Daycare ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับน้องเราก็สามารถทำการรับพวกมันเนี่ยกลับมาได้นั่นเองนะฮะเรียกง่ายว่าอารมณ์เหมือนกับว่าเอาสัตว์เลี้ยงไปฝากหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็จะได้ของกลับมาอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะภายใน list ที่เราจะได้กลับมานะครับน้องมันมีมากมายหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพชรเอยนะทุกคนหรือว่าจะเป็นเหรียญตัวใหม่เจ้าตัว Valentine coin นะทุกคนหรือว่าจะเป็นเหรียญโลกอื่นๆเลยประมาณนี้นะครับรวมไปถึงนะครับน้องในส่วนเจ้าตัวบูทด้วยนั่นเองมันจะเป็น triple coin damage coin super lucky ultra lucky อะไรประมาณนี้นะครับน้องเรียกง่ายว่าเราได้มาทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ไฮไลท์ครับน้องๆนั่นคือสัตว์ยักษ์กันนั่นเองครับทุกคนเราสามารถได้สัตว์ยักษ์เข้ามาด้วยนะฮะและความเด่นของเจ้าตัว Daycare นี้นะครับน้องๆถ้าเกิดน้องเนี่ยทำการเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปใส่ในเจ้าตัว Daycare แล้วน้องเนี่ยทำการออนไลน์มันจะเร็วขึ้น 3 เท่ากันนั่นเองนะฮะแต่ถ้าน้องๆไม่ใส่นะครับน้องๆใช้เวลาในการ convert เนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมงกันนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะแต่ก็เราอยู่เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นประมาณ 3 เท่ากันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าน้องๆว่าเราจะได้อะไรกลับมากันนั่นเองนะฮะโดยที่รอบนี้นะครับน้องๆพี่เนี่ยได้ทำการเอาสัตว์เลี้ยงนะคนที่มี damage แค่ประมาณ 700 ทีเข้าไปใส่กันนั่นเองนะครับทุกคนดูดิทุกคนว่าเราจะได้อะไรกลับมานะฮะทำงานต่ออไปอู้ นี่คือด่วนสรุปทั้งหมดนะครับน้องที่เราได้กลับมากันนั่นเองนะมันเงียบมากเลยทุกคนไม่มีความหวือหวาอะไรให้เราเลยนะอย่างแรกทุกคนเราได้เพชรนะทุกคนกลับมาอยู่ประมาณ 35 ล้านเพชรกันนั่นเองนะฮะและอย่างที่2นะครับน้องๆเราได้เจ้าตัว Valentine Coin นะทุกคนมามากถึง 3.2B กันนั่นเองนะฮะคนแล้วก็ Cartoon Coin นะฮะ34 ล้านนะครับทุกคนแล้วก็มี triple damage 95นะทุกคนแล้วก็ triple coin เนี่ย109กันนั่นเองนะฮะ ultra lucky นะทุกคน 28 แล้วก็เจ้าตัว super lucky เนี่ยมากถึง 227 เลยนั่นเองนะฮะนี่คือ 700 T ที่เราทำการใส่ไปนะครับน้องๆแล้วเราก็ได้ 700 T เนี่ยกลับมากันนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าถ้าเกิดเราเนี่ยทำการ convert แล้วก็ทำการใส่อื่นๆเข้าไปนะคนที่มันน่าสนใจมากกว่านี้อาจจะเป็นพวกแบบ exclusive อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเราจะได้อะไรกลับมากันนั่นเองนะน่าสนใจอยู่นะทุกคนโอ้โหของนี่ถือว่าส่งกันแบบรัวๆเลยนะใส่ exclusive ได้เปล่าทุกคนไหนดูดิรู้สึกว่าเอ้ยนี่ไงทุกคนแต่ว่า exclusive ก็ใส่ได้นะครับน้องๆมันต้องมี buff ด้วยนั่นเองนะฮะถ้าเกิดมันไม่มี buff เนี่ยทุกคนเราไม่สามารถใส่ได้นะฮะไม่เป็นไรครับน้องๆเอาเป็นว่าเราจะทำการใส่ตัว top ของเราไปก่อนละกันนะฮะ1 2 3นะคนแล้วก็4นะคนเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 10 ตัวเลยนั่นเองนะฮะเนี่ยมันจะมีการบอกเปอร์เซ็นต์อยู่นะทุกคนว่าเราจะได้อะไรถ้าเกิดสมมติเราใส่1ตัวนะคนเราจะได้ตั้งแต่700,000นะคนจนไปถึง71ล้านเพชรอะไรประมาณนี้กันนั่นเองแล้วเกิดเป็น Valentine Coin ก็จะได้ตั้งแต่56ล้านนะคนจนไปถึง 5.6B อะไรประมาณนี้กันนั่นเองรวมไปถึงนะครับน้องๆด้านล่างเนี่ยก็จะมีสัตว์ยักษ์ด้วยนะฮะแล้วก็มีเจ้าตัว Hug Machine ด้วยนั่นเองนะแต่ว่าพี่คิดว่านะครับน้องๆมันน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบน้อยมากๆเลยนั่นเองนะใส่เข้าไปก่อนทุกคนโอ้ยรอบนี้ดูเยอะอยู่นะทุกคนคือแบบว่า damage มันแบบเบิ่มๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ทำการเลือกนะฮะทำการเลือกเดี๋ยวกันนะทุกคนมันจะมี2ตัวที่เราเนี่ยทำการปั่น buff ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่เนี่ยไม่อยากใส่มันเข้าไปเลยนั่นเองนะฮะโอเคทุกคนโอ้โหได้มาก็ตัวละประมาณ 4 คิว 4 คิวนะฮะรวมไปถึง 5 คิวด้วยนั่นเองนะฮะโอ้โห max เยอะจัดนะทุกคน <laughs> อะไรมันจะ max เยอะมากมายขนาดนี้นะทุกคนแล้วเราก็ทำการ convert ไปเลยนั่นเองนะฮะหรือว่านะครับน้องๆเราสามารถทำการใส่เพิ่มได้เลยทุกคนแต่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยจะต้องการซื้อ game pass เพิ่มนะฮะซึ่ง game pass นั้นนะครับทุกคนมีราคามากถึง 1,299 Robux เลยนั่นเองนะฮะแต่แน่นอนครับทุกคนว่าพี่เนี่ยเป็นสายฟรีอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ไปนะฮะกดอัปเกรดครับทุกคนแล้วมันก็จะขึ้นหน้าเจ้าตัว Robux ขึ้นมาให้นะฮะว่าเราเนี่ยสามารถทำการใส่เพิ่มได้อีก10ตัวเลยนะฮะซึ่งรอบนี้เนี่ยพี่คิดว่าเราอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้สัตว์ยักษ์เนี่ยมากยิ่งขึ้นกันนั่นเองนะมันต้องมาลองว่ะทุกคนโอ้โหถ้าเกิดเราไม่ลองเนี่ยพี่ก็ไม่รู้กันทุกคนว่าเราจะได้อะไรกลับมากันนั่นเองนะฮะและทุกคนคือเจ้าตัว Daycare นะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับน้องๆอย่าลืมไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องสามารถกดดิ่งมีช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็มีนะครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับ ผมสวัสดีค
Why do I know that my time coming up?
รับ บ๊ายบาย
Out of my mind, my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.